ครับนี่คือบรรยากาศในร้าน Premium Car Wash นะครับที่เราจะมาทดสอบมาตรฐาน ไอ พี หกสิบหก ของกล้องวงจรปิด Hikvision อันดับของโลก มาตรฐาน ยู แอล ประเทศสหรัฐอเมริกากันนะครับว่าจะสามารถทนต่อแรงดันของน้ำที่มีแรงอัดที่สูงนะครับในการใช้ล้างรถแต่เราเอามาฉีดโดยตรงที่หน้าเลนส์ของกล้องวงจรปิด Hikvision นะครับว่าตัวกล้องจะสามารถป้องกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะมาทดสอบกันครับ โดนอย่างเต็มๆนะฮะที่หน้าหน้าเลนส์นะครับ แล้วก็ตามด้วยโฟมนะครับ เต็มเต็มเลนส์เลยครับ
หลังจากนั้นนะครับผมทำการทดสอบต่อนะครับ โดยนำกล้องไปจุ่มในสระน้ำนะครับ ที่เพิ่งลงคลอรีนไปนะครับ ตัวเบสคลอรีนที่เข้มข้นนะครับ ก็ไม่สามารถทำอะไรกล้องวงจรปิด Hikvision ได้ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับการทดสอบนะครับตัวกล้องวงจรปิด Hikvision นะครับ ก็คุณจะเห็นแล้วนะครับว่าตัวกล้องสามารถที่จะป้องกันน้ำได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นแล้วนะครับคุณมั่นใจได้เลยครับว่าการติดตั้งกล้องภายนอกอาคารนะครับสามารถป้องกันน้ำฝนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับไม่มีน้ำเข้าอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ